สองครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรครับ ท่านพันตำรวจเอกอนุสรณ์วรรณพินผู้กำกับการสถานีตำรวจอำเภอไซมูล กุดชุมแม่ท่านเพิ่งย้ายมาจากไซมูลผมก็เลยไซมูลเหมือนเดิมขออนุญาตครับอำเภอกุดชุม คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมประกอบด้วย ท่านจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมหรือนายกต่อครับ ท่านประกอบอัครบุตรรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมครับ ท่านภูลศรีชื่นบาน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ท่านนิพนธ์เวรุวนารักษ์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ท่านวิภาพรยุทธธรรมปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ท่านประเสียรสุวรรณผา ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ท่านทองแดงสุวรรณพงศ์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ท่านสุวรรณหงษ์ศรีดี เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม สอบต.ประกอบไปด้วย ท่านสมสมัครสุวรรณผาจากเขต2ท่านนเรศเนตรหานจากเขต3ท่านอัมพลศิลาแรงจากเขต4ท่านวันทองมุนศิวะจากเขต5สิบตรีสุวรรณเผ่าเพลงจากเขต6ท่านบุญมีจันทมาศจากเขต7ท่านประสิทธิ์อกอุ่นจากเขต10ท่านคำดีอาจหารจากเขต11ท่านรณชัยสร้อยจักรจากเขต12ท่านบัวร้อยปทุมวันจากเขต13ท่านสืบรานมีชัยจากเขต15ท่านจำรองอินทนามจากเขต19ท่านคำหานพารุสุขจากเขต20และท่านสมหมายจูมพิลาจากเขต21กราบเรียน ท่านพันโทไทยชัยสอง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรประธานในพิธี ท่านด็อกเตอร์พิจิตรศรีชนะ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านสมาชิกสภาจังหวัด ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการพี่น้องชาว ตำบลกุดชุมที่เคารพทุกท่าน ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีเปิดโครงการจัดงานส่งเสริมอาชีพและผลิตผลทางการเกษตรหรือเราเรียกกันว่างานลำไยขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมพร้อมแล้วโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้และโอกาสเดียวกันนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีที่แท่นรับกล่าวรายงานและทำพิธีเปิดเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ
เรียนท่านพัน โทไทยชัยสองรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ท่านวุฒิชัยอุปลีรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ท่านดร.พิกิตศรีชนะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในนามตัวแทนท่านสสธนพัฒน์ศรีชนะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร และผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมนายจักรพงษ์แก้วโชติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม วันนี้ ในนามคณะ กรรมการจัดงานส่งเสริมพืชผลผลิตทางการเกษตรหรือภายใต้ ชื่อที่เรียกกันว่างานลำไยประจำปีงบประมาณ 2568 การจัดงานเป็นเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยการสนับสนุนงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรร่วมกับงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม จัดขึ้นที่บ้านหนองแกอย่างต่อเนื่องยาวนานมาไม่น้อยกว่า 20 ปีงบประมาณแล้วและปีนี้งานลำไยได้จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านหนองแกซึ่งตรงกับระหว่างวันที่ 18 และ 19 กรกฎาคม ซึ่งเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาเราได้มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างตั้งแต่เรื่องของการส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางด้านอาหารโดยเยาวชนในเขตพื้นที่ตำบลกุดชุม ซึ่งวัตถุดิบในการนำมาแปรรูปเป็นวัตถุดิบที่ เป็นสโลแกนหลักของงานคือลำไย หลังจากนั้นเราได้มีการสืบสานซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยโสธรด้วยการแข่งขันปรุงลาบยโสธรซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 15 ทีมด้วยกัน ซึ่งหลังจากนั้นช่วงบ่ายเราได้มีการส่งเสริมด้านศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลง ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนจากทุกหมู่บ้านทั้ง 17 หมู่บ้านในตำบลกุดชุมได้ร่วมเข้าส่งประกวดทำการร้องเพลงลูกทุ่งทั้งประเภทชายและประเภทหญิง จากนั้นในช่วงภาคกลางคืนเราได้รับการสนับสนุนจากทีมงานดีเจนัทได้ทำการ เป็นหัวเรือหลักในการจัดการประกวดธิดาลำไยเพื่อเป็นการยกระดับการประกวดธิดาลำไยของงานอำเภอกุดชุมให้เป็นแบบสากล เราได้ธิดาลำไยประจำปี 2568 เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจากทั้งหมด 16 สาวงามที่เข้าทำการประกวด และขณะนี้ธิดาลำไยประจำปี 2568 ได้ยืนอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านประธานเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้มาร่วมเป็นเกียรติในงานลำไยปี 2568 ของตำบลกุดชุมร่วมกับพวกเรา ซึ่งงบประมาณทั้งสองส่วนได้นำมาบูรณาการร่วมกันสืบเนื่องมาจนถึงวันนี้เรามีกิจกรรมในภาคเช้าคือการประกวดริ้วขบวนรถแห่พืชผักผลไม้และพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลกุดชุมซึ่งขณะนี้อยู่ทางด้านหน้าของท่านประธานและทางด้านหลังของคณะนางฟ้อนนางรำที่กำลังจะเตรียมทำการแสดงในพิธีเปิดเป็นขั้นตอนต่อไป ด้านหลังของผมครับท่านประธานประกอบไปด้วยพี่น้องสุภาพสตรีกว่าเกือบ300ชีวิตนะครับที่ได้เสียสละเวลาทั้งแรงกายแรงใจด้วยความภาคภูมิใจของพวกเราชาวตำบลกุดชุมที่ได้มีส่วนร่วมในการต้อนรับแขกผู้หลักผู้ใหญ่จากทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภออีกทั้งเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยและเข้ามาเยี่ยมชมบริเวณงานของพวกเราในปีนี้พวกเรามีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างรอยยิ้มสร้างสีสันสร้างความงดงามและสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับพี่น้องในพื้นที่และพี่น้องที่ได้เดินทางมาเที่ยวชมในงานลำไยของพวกเรา อีกสักครู่หลังจากที่ท่านประธานได้กล่าวเปิดงานไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องชาวตำบลกุดชุมจะได้ทำการต้อนรับท่านด้วยการเต้นบาสโลเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายซึ่งการเต้นนี้เป็นการออกกำลังกายที่ได้ทั้งสุขภาพใจและสุขภาพกาย และวันนี้เราได้รับ เชิญจากหมอลำคณะที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งคณะนะครับที่จะมาทำการแสดงเพื่อที่จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงสุดท้ายของงานในปีนี้ หมอลำที่มาทำการแสดงในปีนี้ประกอบด้วยทางหมอลำซิ่งก๊อตอภิรักษ์และน้องเนยวรัญญาจะทำการแสดงต่อจากพิธีเปิดเป็นขั้นตอนต่อไปบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานโครงการจัดส่งเสริมพืชผลทางการเกษตรภายใต้ชื่องานลำไยของ ตำบลกุดชุมขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านลิขิต ดร.พิกิตศรีชนะ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านสสธนพัฒน์ศรีชนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขต 3 ท่านวุฒิชัยอุปรี รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ท่าน ชัยยงยนตพันธ์ ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ท่าน ปานชลิดาแก้วโชติ เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ท่านพิเชษฐ์กุมารสิทธิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร เลิงนกทาเขต 5 ท่านวินิจฉัยชัยสุด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเลิงนกทาเขต 3 ท่านอิสราโพสี ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ทีมงานเกษตรจังหวัดยโสธร และทีมงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ผู้แทนสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธร ท่านจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วน องค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ท่านพันตำรวจเอกอนุสรณ์ วรรณพินผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรกุดชุม ท่านจันทาชัยชนะ ท้องถิ่นอำเภอกุดชุม ท่านรัชยานันท์ พาดพิพัฒน์ พัฒนาการอำเภอกุดชุม ท่านสุมาลี จันทคุณประมงอำเภอกุดชุม ท่านสาลี ยะ พันฤทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดชุม และอีกหลายๆท่านต้องขออภัยที่ไม่เอ่ยนาม พี่น้องชาวตำบลกุดชุม และผู้ที่มาร่วมงานทุกๆท่านครับ กับผมยินดี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการจัดงานส่งเสริมอาชีพและ ผลิตภัณฑ์เกษตร ประจำปี 2568 ในวันนี้ จากการที่ภาค รัฐบาลได้ส่งเสริมการเกษตร การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิต ประจำวัน สามารถพึ่งพาตนเองได้ การส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งบรรลุวัตถุประสงค์ของทางราชการ จากการรายงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมทำให้ทราบว่าหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องและชุมชนมีความสำคัญในการช่วยพัฒนา ผลผลิตทางเกษตรและส่งเสริมการตลาดทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี ในชุมชน ทั้งในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัด ต้องขอขอบคุณ ทางโรงเรียนบ้านหนองแกที่ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้
อ๋อ
สถานีตำรวจภูธรอำเภอกุดชุม
สิรอดปะเนาะ สิไปอยากไปใหญ่รถเจ้าป่านนี่อยู่นี่
ที่ได้ดูแล
ดินไม้ซ้ำได้นี่
ในด้านรักษาความปลอดภัย
อยู่ริมทางนี่ดินไม้
คณะกรรมการจัดงานทุกท่านคณะกรรมการตัดสินทุกรายการ
มันสิ บ่แล้วมันอ่อนแห้งเนี่ย
ชุมชนบ้านหนองแก
สิ
บ้านทองสำริด ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานซึ่งทำให้
เอาแล้ว
งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้
เออ
บัดนี้ได้เวลา
เออเนี่ย
อันสมควรแล้ว กับผมขอเปิดโครงการ จัดงานส่งเสริมอาชีพ และผลผลิตการเกษตรประจำปี 2568 ณ บัดนี้
ฝนตกเขาก็ย่าน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิด โครงการจัดงานส่งเสริมอาชีพและผลิตผลทางการเกษตร